สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนาย Tanakorn Kaewcharoen วันนี้นะครับผมจะมาสอนการใช้คำสั่ง scanf นะครับ จุดประสงค์นะครับก็เพื่อจะให้เข้าใจในการใช้คำสั่ง scanf และเพื่อนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรม C++ นะครับ คำว่า scanf นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งอยู่ในไลบรารี stdio.h รูปแบบนะครับ ในการเขียนโปรแกรมก็จะมี scanf รหัสรูปแบบ แล้วก็ตัว and แล้วก็ตัวแปรที่ใช้เก็บค่านะครับ เช่น scanf %d คือรหัสรูปแบบนะครับ ส่วนตัว and นี้เป็นตัวที่เราคีย์ตัวหนังสือหรือตัวเลขเข้าไป มันจะวิ่งเข้ามาอยู่ในห้อง ตัวนี้นะครับผม ซึ่งเมื่อเราคีย์เข้าไปแล้ว ข้อมูลที่เราคีย์เข้าในแป้นพิมพ์ก็จะไปอยู่ในชื่อว่า number แบบเหมือนที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนรหัสคำสั่งนะครับ รูปแบบก็จะมีรูปแบบ %c ความหมายว่าใช้รับตัวอักขระจำนวน 1 ตัว %d ใช้รับค่าตัวเลขจำนวนเต็ม %f รับค่าตัวเลขทศนิยม และ %s รับชุดข้อความนะครับ ส่วนชนิดของตัวแปร สมมุติว่าเราจะเอาชนิด char เราจะเป็นชนิดที่ใช้เก็บข้อมูลตัวอักขระใดๆทีละ1ตัวนะครับ เวลาที่เราจะเอาชนิดตัวแปรตัวนี้ในโปรแกรม scanf ของเรา เราก็จะใช้คำสั่งรูปแบบ %c ส่วนเราจะเอา int ใช้เก็บข้อมูลเป็นจำนวนเต็ม เราก็ต้องมาเลือกใช้ %d ส่วนเราเอา float ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยม เราก็ต้องมาเอา %f นะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมกันนะครับ ตัวอย่างหน้าโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี1เปิดห้อง library ให้มันครับ ก็จะมี include stdio.h แล้วก็ include conio.h ตามด้วย bool main ครับผม แล้วก็เครื่องหมายเกือกม้าเปิดตามด้วยคำสั่ง clear screen หมายถึงเคลียร์หน้าจอ หรือเคลียร์โปรแกรมเก่าๆที่ค้างอยู่นะครับ ต่อมานี่นะครับ อันที่เราจะใส่ก็จะเป็น int ส่วนชื่อก็จะเป็นชื่อ num เวลาที่เราคีย์ตัวหนังสือหรือตัวเลขลงไป ตัวเลขจำนวนเต็มลงไปนะครับ ตัวเลขจำนวนเต็มของเราก็จะมาอยู่ในห้องที่ชื่อว่า num ส่วนโปรแกรมส่วนบรรทัดต่อมา printf ก็จะมี enter number ส่วนในตัวนี้นะครับจะไปแสดงอยู่ที่หน้าจอของเรา บรรทัดต่อมาเป็น scanf ครับ พระเอกของเราก็จะมี %d เหมือนกับสไลด์ที่ผ่านมาครับ %d คือเลขจำนวนเต็ม เราต้องให้มันคู่กับ im นะครับผม ตามมาด้วยเครื่องหมาย and เครื่องหมายตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายที่เวลาที่เราพิมพ์ตัวเลขเข้าไป ตัวเลขของเราหรือตัวอักขระหรือค่าทศนิยมของเราทั้ง 3 ตัวนะครับ จะวิ่งตัวนี้นะครับจะพาวิ่งเข้าไปอยู่ในห้องที่เราตั้งชื่อไว้ครับผมบรรทัดต่อมาก็เป็นคำสั่งค้างหน้าจอนะครับ เวลาที่เรา compile แล้วเราลิงก์ผลลัพธ์ที่ได้ออกทางหน้าจอก็จะเป็นนี่ครับผม enter number ส่วนตรงนี้เราก็จะมันจะรอให้เรารอรับข้อความจากแป้นพิมพ์นะครับ เพื่อใส่ลงไป ต่อไปเราไปเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับสำหรับโปรแกรมของเรานะครับ ผมก็ได้ทำการเขียนไปแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ บรรทัดแรกนะครับก็จะเป็น include standard io.h แล้วก็ include con io.h นะครับ ตามด้วยคำสั่ง boolean แล้วก็เครื่องหมายเกือกม้า ตามด้วยคำสั่ง clear screen ตัวนี้นะครับ clear screen หมายถึงว่าเป็นคำสั่งที่ใช้เคลียร์โปรแกรมก่อนหน้านี้ออกให้เป็นหน้าว่างเปล่านะครับ ตามมาด้วย int num 1 หมายถึงชื่อ num ห้องที่ 1 ของเรานะครับ int num 2หมายความว่าเป็นชื่อห้องที่ 2 ของเรานะครับ ต่อไป print f ตามด้วยคำสั่ง ตามด้วย enter number ตัวนี้จะแสดงออกทางหน้าจอของเรานะครับ แล้วก็ scan f %d เหมือนที่เราศึกษาใบงานมาแล้วนะครับ %d ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่มีเลขจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย and num 1 หมายถึงว่าเราคีย์ตัวเลขจำนวนเต็มลงไปในช่องนี้ เลขที่เราคีย์ลงไปก็จะวิ่งไปอยู่ในห้องที่ชื่อว่า num 1นะครับผมบรรทัดต่อมา Printf enter number เหมือนเดิมครับผม ตามมาด้วย scanf %d หมายถึงตัวเลขจำนวนเต็มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ and num 2เหมือนอันแรกครับผม เวลาที่เราพิมพ์ตัวเลขจำนวนเต็มลงไปในช่องนี้ เลขที่เราพิมพ์ลงไปก็จะวิ่งไปอยู่ในห้องที่ชื่อว่า num 2นะครับผม บรรทัดต่อมาเป็น printf %d บวก %d เท่ากับ %d ก็หมายความว่าจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มได้เท่ากับจำนวนเต็มนะครับ แล้วเราจะเอาตัวไหนนะครับมาบวกกัน ก็จะเป็น num 1กับ num 2เอาตัวเลขที่เราคีย์จาก num 1กับ num 2มาเพื่อให้ num 1กับ num 2นี่บวกกันนะครับผม บรรทัดต่อมาก็เหมือนกันนะครับ printf %d ลบ %d เท่ากับ %d ก็หมายความว่าจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มได้เท่ากับจำนวนเต็ม เอาตัวเลขจากห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 เพื่อให้ตัวเลขจากห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 มาลบกันนะครับผมบรรทัดต่อมาก็เหมือนกันครับ %d คูณ %d เท่ากับ %d หมายความว่า เอาตัวเลขจากห้องที่ 1 และห้องที่ 2 มาเพื่อให้ห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 คูณกัน บรรทัดสุดท้ายก็เหมือนกันครับผม %d หาร %d เท่ากับ %d หมายความว่าเลขจำนวนเต็มหารเลขจำนวนเต็มเท่ากับเลขจำนวนเต็มนะครับผม ก็จะเป็นเลขจากห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 ให้เลขห้องที่ 1 หารเลขห้องที่ 2 นะครับผม หลังจากที่เราเข้าใจในหน้านี้แล้ว ผมก็จะมา compile เพื่อดูจุด error นะครับ ว่าจะมีจุด error ไหม เริ่มกันเลยครับ Error เป็น0นะครับผม ต่อมาเราก็จะมาลิงก์แล้วใส่ตัวเลขดูผลลัพธ์มันครับผม นี่หลังจากที่เราลิงก์ขึ้นมานะครับ ตัวเลขที่ผมจะใส่ก็คือเลข 5 กูแล้วก็ enter ตามด้วยผมจะให้อีกเลขหนึ่งก็คือเลข 4 แล้วก็ enter นี่เห็นไหมครับผม เลข 5 ของเราจะเข้าไปอยู่ในห้องที่ชื่อว่า num 1และเลข 4 ของเราจะเข้าไปอยู่ในห้องที่ชื่อว่า num 2ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือเป็น5บวก5 5บวก4เท่ากับ9 5ลบ1 5ลบ4เท่ากับ1 5คูณ4เท่ากับ20แล้วก็5หาร4เท่ากับ1นะครับผม นี่แหละครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมา หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสรุปกันนะครับผมสรุปนะครับ คำสั่ง scanf ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้าสู่คอมพิวเตอร์ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเวลาที่เราจะพิมพ์จากแป้นพิมพ์ลงไป เราพิมพ์จากแป้นพิมพ์ผ่านคำสั่งนี้จะเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งคำสั่งนี้อยู่ใน library stdio.h นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอการสอนคำสั่ง scanf เพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณครับ